ดาราสาวรับโง่เองเหตุโดนตำหนิใส่ชุดสีนี้ไปงานแต่งหมากคิม โดนติงเข้าเต็มใบสำหรับดาราสาว เจนิส เจนิสตา พรหมผดุงชีพ เหตุเธอสวมชุดสวย เดรสสีขาวยาวเรียบหรูแม้จะงดงามแต่ไม่วายจอดดราม่าตำหนิถึงความไม่เหมาะสม ไปงานแต่งของคู่จิ้นทะลุจอหมากปริญและคิมเบอร์ลี่ ซึ่งเจ้าตัวก็น้อมรับคำตินั้นพร้อมชี้แจงว่าจะมาเล่าความโง่ของตัวเองให้ฟัง ฉันใส่ชุดขาวไปงานแต่งพี่หมากพี่คิม แต่ไม่เคยรู้เลยว่าไม่ควรใส่สีขาวไปงานแต่ง ตื่นเช้ามากินข้าวกับที่บ้านพี่น้องก็คือสวดยับ เฮ้ยทำไมใส่ชุดสีขาวไปงานแต่งทำแบบนี้ไม่ได้นะ คือพี่ก็เลยบอกว่า ถ้าใครใส่ชุดขาวมางานแต่งก็คือนินทาเลยนะ นี่ก็แบบห้า ที่มาเล่าให้ฟังจะมาบอกว่าคือการให้เกียรติคู่บ่าวสาวสำหรับคนไม่รู้ และยอมรับว่าฉันไม่รู้เลย